บักขี้แล้วเอออาบน้ำอีหยังแนวนี่ฮะอาบน้ำแนวอาบน้ำแนวนี่ เฮ้ยล่ะบักขี้เหลามันไปหลีอยู่ใส่ สี่มือหามือแล้วมันได้อาบน้ำบักคาขี้เหลานี่มื้อนี้ก็นอนเหม็นเหล้าหึงๆทั้งเหล้าทั้งน้ำบ่อาบใส่กันเบิ่งกูสิจัดการบักอันนี้เบิ่ง
ย่างมาหยังทางนี้
ใส่ล่ะ มันหลีอยู่หม้องใดก็บ่เห็น
ย่างมาหยังทางนี้ วิ่งเจ้าเว้ย
บักขี้เหลา มึงมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ ฮะมาเฮ็ดหยังอยู่นี่
ก็มานี่เนาะ
ไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลยเหม็นเฮินเฮินเฮิน ทั้งเหม็นเหล้าทั้งเหม็นเหือใส่กันน้ำบ่อาบตั้งแต่หนาวมานี่บ่อาบน้ำจักเทื่อ ไปเร็วๆบุเปิดน้ำแต่โอ่งไว้ให้แล้ว
โอ้ยเส้นไว้บ่ได้บ่
เส้นไว้อีหยังหามือแล้วผู้นอนน้ำแล้วมันสิเป็นลมตายว่ามันสร้างตายนอนเนื้อกัน ไปเร็วๆ ข่อยบอกลูกนี่เทื่อเดี๋ยวมันแล่นรีบไปอาบเจ้านี่ลอยหน้าลอยหลังไปเร็วๆมื้อนี้ข่อย จะได้เจ้าตกกันอาบน้ำให้ได้ละมื้อนี้
โอ้ย
อุ้ยอีหยัง
เอามือไหม
บ่มือไม่ดอกหามือแล้ว
โอ้ย
ไปเร็วๆ โอ้ว บอกลูกกันยังว่าบอกง่ายอันบอกผัวนี่นะเดี๋ยวมันบอกยากตายมัน ย่างเร็วเร็วย่างเร็วเร็วฝ่าไปอาบ
โอ้ยบอกว่าเส้นไว้ก่อน
เฒ่าสิตายแล้วยังสมาคุ้มอาบน้ำปลาเด็กหน่อยเว้ย
เส้นไว้ก่อนก็บ่
บ่เส้น
โอ้ย
เร็วเร็วฝ่าอาบ
โอ้ย
อาบนะฝ่าอาบนะแต่คอยลบมากเขาเห็นโตเจ้าเปียกแล้วเจ้าระวัง คอยสิไปเอาของอยู่หน้าเฮือนก่อน ต้องอาบ
โอ้ย อาบน้ำบันไลแล้วคันแนวนี้กูโอ้ยมาอยู่เนาะ โอ้ย โอ้ย
เบิ่งมึงว่ามันสิอาบน้ำบ่ มันบ่อาบน้ำมันเจอดีแท้ละมึง อาบน้ำหามึงยังอาบน้ำกายเจ้าของ อุ้ยผีบ้า บักขี้แล้วเอออาบน้ำอีหยังแนวนี่ฮะอาบน้ำแนวอาบน้ำแนวนี่อาบน้ำกายเจ้าของเขาเบิดว่าอาบน้ำได้นี่
โอ้
มาพูดพูดคุณผู้ได้อาบน้ำ
อุ้ย บ่ไหวดอก
บ่ไหวจังไหนอาบไปอาบไปแล้วนี่อาบไปแล้วนี่อาบแล้วนี่
โอ้ย
มึงจะอาบบ่มึงจะอาบบ่มึงจะอาบบ่
โอ้ยบ่อาบหัวมันดอก
บ่อาบ